สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอลิซจะมาสอนสูงวัยเปิดเพจ Facebook แบบง่ายๆค่ะ เปิดเพจก็คือเหมือนกับเปิดร้านค้านะคะ หลายคนที่ยังไม่มีร้านค้าหรือหลายคนที่ยังไม่มีเพจ มีบ้านวันนี้ค่ะครูอลิซจะมาสร้างบ้านให้สูงวัยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เปิดเพจขั้นแรกไปที่ Facebook ค่ะ เปิดที่ Facebook นะคะ เมื่อไป Facebook แล้วมามุมขวา มุมขวาเมนูหรือสามขีดแตะที่สามขีดค่ะ แตะสามขีด คุณจะมีเห็นรายการนะคะ มีรายการเยอะแยะไปที่เพจค่ะ ไปที่เพจ เปิดที่เพจนะคะ เมื่อไปที่เพจแล้ว จะมีรายการอยู่ข้างบน ไปที่สร้างเห็นไหมมีเพจแล้วก็ไปที่สร้างแตะที่สร้างค่ะ ถ้าแตะที่สร้างปั๊บจะเจอเห็นไหมคะ จะเจอการสร้างเพจ คุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้ ก็มาดูที่ข้างล่างเริ่มต้นใช้งาน แตะที่เริ่มต้นใช้งานเลยค่ะ อ่าต่อไปจะเจอคุณต้องการตั้งชื่อเพจนี้ว่าอะไร ชื่อเพจเขาอธิบายว่าการที่คุณจะเปิดเพจเนี่ยคุณจะทำธุรกิจแบรนด์ส่วนตัว หรือคุณสามารถเปลี่ยนชื่ออะไรได้ในภายหลัง อ่าวันนี้ครูอลิซทำเป็นตัวอย่างครูอลิซก็จะตั้งชื่อเพจว่าครูอัมพานะคะ ครูอลิซจะตั้งชื่อเพจนี้ว่าครู ครูอัมพาค่ะ อ่าครูอัมพา สอนออนไลน์ค่ะ ครูอลิจะทำสอน สอนสูงวัยทำออนไลน์ สอนออนไลน์ค่ะ ก็เขียนตั้งคุณจะตั้งชื่อเพจอะไรก็ตาม ที่จะเกี่ยวกับธุรกิจคุณคุณก็พิมพ์ไป แต่วันนี้ครูอลิจะตั้งชื่อเพจว่าครูอัมพาสอนออนไลน์ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยตามที่ต้องการแล้ว กดตรงนี้ถัดไปค่ะ อ่า เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้ว หมวดหมู่ใดอธิบายเพจนี้ได้ดีที่สุดคำว่าหมวดหมู่ก็คือเขาจะมีมีรายการให้เลือกนะคะ มีเว็บบล็อกส่วนตัวสินค้าบริการช้อปปิ้งค้าปลีกสุขภาพความงามค่ะ ของครูอลิซสอนออนไลน์ครูอลิซจะสอนเกี่ยวกับสุขภาพกับความงามของสูงวัย ครูอลิซก็แตะอันนี้เลยนะคะ การตั้งชื่อหมวดหมู่เนี่ย เกินกว่าหนึ่งชื่อก็ได้เขาให้ได้ถึงสามหมวดหมู่แต่ครูอลิซครูอลิซเน้นแค่สุขภาพกับความงามเมื่อครูอลิซตั้งเสร็จแล้วครูอลิซพอแล้วค่ะครูอลิซก็มาดูข้างล่างถัดไป อ่าถัดไปเขาบอกเลยคุณมีเว็บไซต์สำหรับครูอำภาสอนออนไลน์หรือไม่อันนี้ครูอลิซเปิดครั้งแรกครูอลิซบอกฉันยังไม่มีเว็บไซต์ครูอลิซก็แตะไปที่ ฉันยังไม่มีเว็บไซต์แล้วก็ถัดไปค่ะ อ่า ต่อไปต่อไปเพิ่มรูปภาพในเพจนี้เขาบอกว่ารูปภาพในเพจนี้อยู่ที่คุณว่าถ้าคุณขายของเกี่ยวกับของคุณอาจจะใส่เกี่ยวกับสินค้าของคุณหรือโลโก้ก็ได้หรือคุณจะใส่ถ้าเกี่ยวกับข้องกับอะไรคุณก็ใส่ภาพที่เกี่ยวข้องที่ให้คนสนใจคุณก็ใช้ภาพนั้นวันนี้ครูอลิซก็จะใช้ภาพครูอลิซค่ะมีสองภาพนะเป็นรูปภาพหน้าปกกับรูปภาพโปรไฟล์ก็คือรูปภาพหน้าคุณนั่นเองนะคะครูอลิซก็จะใช้รูปภาพหน้าปกก่อนค่ะ นะคะครูอลิซก็ใช้รูปภาพหน้าปกครูอลิซก็ไปที่รูปภาพครูอลิซเลยนะคะเมื่อไปรูปภาพครูอลิซไปที่แกลเลอรี่ปั๊บเลือกภาพเรียบร้อยครูอลิซก็มาที่เรียบร้อยค่ะได้ภาพปั๊บภาพเหล่านี้มันจะมีกรอบภาพหน้าปกมันจะมีกรอบของเพจอยู่เห็นไหมจะมีสี่เหลี่ยมคุณก็เลื่อนเอาตามที่คุณอยากได้ นะคะอ่าครูอลิซเอาเหมียวครูอลิซรักแมวเหมียวครูอลิซเอาเหมียวอ่าครูอลิซเลือกภาพได้แล้วเมื่อเลือกภาพได้แล้วบันทึกค่ะ กดบันทึกเห็นไหมคะภาพก็จะมาที่ หน้าเพจของคุณเห็นไหมเสร็จแล้วเหลือรูปโปรไฟล์เดี๋ยวครูอลิซจะเอารูปโปรไฟล์มาใส่ครูอลิซก็แตะว่าเพิ่มรูปโปรไฟล์ ครูอลิซก็ไปเอารูปครูอลิซในแกลเลอรี่มาครูอลิซก็เอารูปครูอลิซในแกลเลอรี่มา ได้รูปครูอลิซแล้วครูอลิซก็ บันทึกค่ะ บันทึกลงในโปรไฟล์ เห็นไหมคะมีภาพเรียบร้อยแล้วอันนี้เมื่อภาพเรียบร้อยแล้วภาพอันนี้สามารถแก้ไข ได้นะคะวันนี้ครูอลิซพอใจแล้วครูอลิซสวยแล้วอยู่กับแมวเหมียวครูอลิซก็กดเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ใส่รูปใส่โปรไฟล์ของคุณเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเจอขั้นตอนถัดไปที่สำคัญนะคะอ่าคุณดูก็กดถัดไปไปเจอขั้นตอนนะคะ อ่าขัดถัดไปเชิญเพื่อนให้มากดถูกใจในเพจนี้อาการเชิญเพื่อนน่ะเขาบอกว่าผู้คนที่จะเห็นโพสต์ของคุณน่ะเป็นการเปิดเพจครั้งแรกอ่ะอย่างน้อยคุณต้องเชิญเพื่อนมาให้ได้สิบคนค่ะ คุณก็เชิญเพื่อนนะคะให้ได้สิบคน ค่ะเพื่อนที่คุณมีทั้งหมดเนี่ยค่ะคุณก็จะเอาคนไหนคุณก็ติ๊ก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 ไปให้ครบให้ได้อย่างน้อยสิบคนเมื่อได้เรียบร้อยแล้วติ๊กข้างบนค่ะ ค่ะ ขั้นต่อไปสร้างโพสต์ต้อนรับ หน้านี้นะคะคุณอาจจะเขียนโพสต์หรือเขียนอะไรก็ได้เชิญเขาเข้ามาให้รู้จักเพจของคุณค่ะหน้านี้นะคะจะเขียนอะไรก็ได้หรือใส่รูปภาพอะไรก็ได้ที่เชิญชวนค่ะอ่าถัดไปนะคะ WhatsApp WhatsApp ก็คือปุ่มนี้ใช้เชื่อมต่อกับเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อ่าหน้าต่อไปค่ะอ่าถัดไปเพิ่มปุ่มการดำเนินการสำหรับผู้เข้าชมในเนี้ยมันจะมีปุ่มให้เลือกนะคะ ในนี้มันจะมีปุ่มให้เลือกมีจองเลยขอทราบราคาเลยเนี่ยมีมากมายเลย แต่นี้คุณก็สามารถเลือกเอาปุ่มที่คุณต้องการ เช่นส่งข้อความติดต่อเราหรือติดตามก็ได้คุณก็กดติดตามนะคะเพราะคุณเลือกปุ่มติดตามปั๊บเลือกเสร็จแล้วคุณต้องสร้างกดสร้างค่ะ อ่าเสร็จแล้ว ต่อไปเลยเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมไปยังครูอำภาสอนออนไลน์คุณยังไม่ได้ให้รายละเอียดบางส่วนของเพจก็คือข้อมูลนะคะบางส่วนที่ยังกรอกไม่หมดเป็นที่อยู่อะไรอะ สามารถใส่ได้ค่ะ เพิ่มเติมให้เรียบร้อยก็จะเสร็จแล้วค่ะนี่คือการเปิดเพจค่ะ หลังจากที่กรอกข้อมูลรายละเอียดครบหมดแล้วเราก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วเปิดเพจเสร็จสิ้นแล้วก็จะไปดูที่หน้าแรกของคุณค่ะนี่คือเพจที่คุณสร้างอย่างของครูอำภาสอนออนไลน์นี่คือเพจของครูอำภาสอนออนไลน์นะคะก็จะมีมีรูปมีโปรไฟล์ของครูอำภาค่ะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะก็เป็นอันว่าเปิดเพจง่ายๆแบบสูงวัยตอนนี้สูงวัยมีบ้านแล้วมีบ้านของตัวเองและมีเพจของตัวเองสามารถสร้างอะไรก็ได้ลงในบ้านสามารถพูดสามารถอะไรก็ได้นะคะถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งสำหรับสูงวัยเป็นคลิปที่สุดยอดหลังจากฟังครูอลิซมานานตอนนี้สูงวัยมีบ้านของตัวเองแล้วนะคะสนใจอย่าลืมติดตามเพจครูอลิซได้ทุกๆวันแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูอลิซสวัสดีค่ะ